มีน้อง inbox เข้ามาในกลุ่มเขียวฟิสิกส์ The Brain ถามโจทย์ข้อหนึ่งเป็นวงจรไฟฟ้า พี่ลูกตาลบอกแล้วทำยังไงล่ะ ถ้าวงจรนั้นเป็นวงจรบริดจ์ที่ไม่สมดุล อันนี้จะเป็นเนื้อหาที่ค่อนข้างเกินไปจากหลักสูตร แต่แน่นอน We by the Brain ของเราไม่พลาด มีให้น้องๆเรียบร้อยแล้ว อยู่ในเล่ม V Summary อันนี้เลย พี่ลูกตาลเปิดมาให้ดูมาดูกันค่ะทำยังไงคะ ที่พี่ลูกตาลบอกว่า ต่อตัวต้านทานถ้าเป็นวงจรบริดจ์แบบที่บริดจ์มันไม่สมดุล เราจะไม่สามารถตัดตัวตรงกลางได้ เราต้องใช้เทคนิคขั้นสูง ซึ่งเราเรียกกันว่าการแปลงเดลต้าเป็น Y เดลต้าก็คือสามเหลี่ยมลักษณะแบบนี้ ส่วน Y ก็จะเป็นตัว Y เนาะ เป็นสี่แยกลักษณะแบบนี้ รูปมันของวงจรในการแปลงก็จะตามสัญลักษณ์นี้เลย ก็คือถ้าเรามีส่วนของสามเหลี่ยมที่เป็นเดลต้าแบบนี้ เราสามารถแปลงสามเหลี่ยมตัวนี้ให้กลายเป็นตัว y เห็นตัว y ไหม y เอียงๆนิดนึงนะ เอียงหัวด้วย เป็นตัว y เอียงๆแบบนี้ แล้วมันจะช่วยให้วงจรนั้นสามารถยุบได้ คราวนี้การแปลงไม่ใช่เอาตัว B เอยตัว A เอยตัว C เอยตัวนี้ย้ายมาเลย เขามีสูตรในการแปลงด้วยอ่ะมาตัวแรกนะที่จะเอียงฝั่งนี้ ซึ่งมันจะออกมาอยู่กึ่งกลางระหว่าง A กับ B ตรงนี้ อันนี้ก็คือตัว x โอเคไหม เดี๋ยวเรามาคำนวณ x ตามสูตรนี้ และก็ตัว y จะออกมาอยู่กึ่งกลางระหว่าง A กับ C ตรงนี้ และก็ตัว z จะอยู่กึ่งกลางระหว่าง B กับ C แบบนี้อ่ะเหมือนเอารูปมาซ้อนกัน โอเคไหมจากวงจรสามเหลี่ยมมันก็จะกลายเป็นวงจร y คราวนี้เวลาที่เราจะแปลงสูตรของมันค่ะ นี่ดูตรงนี้ตัว x ซึ่งอยู่ตรงนี้ใช่ไหม อยู่กึ่งกลางระหว่าง A กับ B ให้น้องๆเอาตัว A คูณกับ B ก็คือ2ฝั่งนี้คูณกัน แล้วก็หารด้วยผลรวม เห็นไหมพอได้ป่ะ พี่ก็ใช้เป็นสูตร AB หารด้วยสามเหลี่ยม อย่างนี้ ส่วนตัวนี้ล่ะคะพี่ตัว y ตัว y ตัว y ตัวนี้นี่อยู่ระหว่าง A กับ C ให้เราเอาความต้านทาน A กับ C คูณกัน แล้วก็หารด้วยผลรวม ตัว Z ตรงนี้ที่จะมาอยู่ตรงนี้นะ ให้เราเอา B กับ C สองข้างขนาบคูณกันหารด้วยผลรวมอ่ะคราวนี้มาเรามาดูตัวอย่างกัน แล้วมันเอาไปใช้ยังไงนะนี่คือวงจรบริดจ์ถูกไหมเขาให้หาความต้านทานรวมระหว่างจุด A กับจุด B เราจะเห็นว่ามันมีแง่งตรงกลางเนี้ยค้ำคออยู่ ก็คือเราจะเอา 3 กับ 2 ตัวนี้อนุกรมกันก็ไม่ได้ค่ะพี่ เพราะมันติดตัว 5 โอห์ม เราจะเอา 2.5 กับ 3 โอห์มตรงนี้อนุกรมกันไม่ได้มันมีทางแยก อย่างนี้คือลักษณะของวงจรบริดจ์ถูกป่ะ จะเอาตรงนี้ขนานกันก็ไม่ได้ เพราะมันมีหางต่อ อันนี้เป็นวงจรบริดจ์โดยที่เราเอาตัวบนหารตัวล่าง ตัวบนหารตัวล่าง อัตราส่วนระหว่างบนหารล่างของทั้งสองฝั่งมันไม่เท่ากัน เขาเรียกว่าวงจรบริดจ์แบบไม่สมดุล วงจรบริดจ์ไม่สมดุลตัดตรงกลางไม่ได้ เราต้องใช้เดลต้าเปลี่ยนเป็น y เดลต้าของเราอยู่ตรงนี้ มองเห็นเดลต้าไหม อ่ะพี่ลูกตาลกำลังจะเปลี่ยนเดลต้าให้กลายเป็น y มันจะมีตัวความต้านทาน ที่เราเปลี่ยนแล้ว 3 ตัวมาโผล่ตรงนี้ แล้ววงจรใหม่ วงจรใหม่ของเราจะเป็นแบบนี้ คือมี A กับ B นะ 3 โอห์มยังอยู่เหมือนเดิม แล้วก็มาต่อตัวนี้ แล้วก็มาต่อตัวนี้ ด้านล่างก็จะเป็นลักษณะนี้เช่นเดียวกัน เห็นภาพรวมยัง มันจะแก้ออกยังไงพี่ ตอนนี้กลายเป็นว่าตัว 3 โอห์มกับตัวที่พี่วงนี้จะอนุกรมกันทันที ไม่มีใครกึ่มแล้วตรงนี้ไม่มีแล้วถูกไหม 2.5 กับตัวสีแดงฝั่งนี้ก็จะอนุกรมกันทันที มันก็จะยุบได้ เห็นป่ะ นี่คือแผนการ เพราะฉะนั้นตัวสีแดง 3 ตัว x y z ของพี่ลูกตาลก็ต้องไปทำการคำนวณ ใช้ลักษณะที่พี่บอกหาตัวสามเหลี่ยมก่อนก็คือผลรวมเนาะ ผลรวมเอา 2 โอห์มบวก 3 โอห์มบวก 5 โอห์มเก็บเอาไว้ เดี๋ยวมันจะเอาไปหาในทุกๆตัวถูกไหม ตัว x อยู่ระหว่าง 2 กับ 5 โอห์ม เอา 2 คูณ 5 หารด้วยสามเหลี่ยม 2 คูณ 5 เป็น 10 หารด้วยสามเหลี่ยมก็คือ 10 ได้เป็น 1 โอห์มทำแบบนี้กับทุกตัวค่ะ ตัว y อยู่ตรงนี้อยู่ระหว่าง 5 กับ 3 5 คูณ 3 หารด้วยผลรวม ตัว z อยู่ตรงนี้อยู่ระหว่าง 2 กับ 3 เอา 2 คูณ 3 หารด้วยผลรวม คำนวณมาให้เรียบร้อยได้ x y z ใส่เข้าไป อันนี้ก็คือตัวสีแดงที่พี่ลูกตาลเขียนนะ x ตัวนี้ y ตัวนี้ แล้วก็ z ตัวนี้ เป็นอันว่าวงจรเราเนี่ยสามารถยุบได้แล้วใช่ไหมทุกคน 3 กับ 1 ตัวนี้อนุกรมกันกลายเป็น 4 โอห์ม 2.5 กับ 1.5 อนุกรมกันกลายเป็น 4 โอห์ม 2 ตัวนี้จับขนานกัน 1 เซต นี่ก็คือตรงนี้ ได้เป็นจุดสีม่วงของพี่ลูกตาล 2 จุดนี้ ตรงนี้กับตรงนี้ ไหมแล้วเหลืออีกติ่งหนึ่งค่ะพี่ที่เป็นตัวสีม่วงของพี่ตรงนี้ Z 0.6 โอห์ม จัดการรวมความต้านทานแบบอนุกรมขนานธรรมดา ก็จะได้คำตอบเรียบร้อยแล้วจ้ะคำตอบข้อนี้คือ 2.6 โอห์ม ได้แล้วใช่ไหม โอเค ไปลองฝึกดู